ครับสวัสดีนะครับแล้วก็ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามในช่อง YouTube ครูเปิ้ลพาเลาะนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับครูเปิ้ลพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะมายังตลาดป่าสน2ใบนะครับก็เดี๋ยวครูเปิ้ลจะพาทุกคนนะครับเดินดูตลาดป่าสน2ใบว่ามี สินค้าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวทุกคนตามครูเปิ้ลมาเลยนะครับ ครับที่ที่ครูเปิ้ลยืนอยู่นะตอนนี้นะฮะก็คือครูเปิ้ลอยู่ที่ ป่าสนสองใบหรือสถานีวัฒนธรรมหนองคูป่าในเมืองนะครับก็เดี๋ยวครูเปิ้ลจะพาเพื่อนๆนะเดินเลาะดู ตลาดประชารัฐนะครับของป่าสนสองใบนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามครูเปิ้ลมาเลยนะ นี่นะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็น อาหารในป่า
ดอกใหญ่กระดอกเล็กก็ไหนอร่อย
นะครับ นี่ก็จะมีฟักทองมีแตงโมนะก็มีเห็ดนะครับ
เห็ดถ่านนี่เป็นนึ่งกินมันคือ
อันนี้คือเห็ดอะไรครับนี่
เห็ดน้ำหมากกับเห็
เห็ดน้ำหมาก
ดแฟง
อ๋อครับตัวนี้นะครับที่ครูเปิ้ลถืออยู่ก็คือเห็ดหมากนะครับ เก็บมาในป่านี้เลยเหรอครับหรือว่า
มาจากป่าบ้านคนาจ้า
อ๋อมาจากป่าบ้านพนา อันนี้ก็จะเป็นมะเซล นะฮะมะเซล เปรี้ยวนะครับรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวปากเลยพูดถึงมะเซลนะฮะ ก็จะมีพริกนะครับมีพริกมีลำไย นะครับลำไยไหทองคำนะฮะไม่ใช่ละ <laughs> ลำไยนี่คือปลูกเองหรือว่ารับมาครับ
อันนี้รับมาจากสวนเขาอาจารย์
อ๋อรับมาจากสวนเขา
ปลูก จ้ะ
นะครับ
เราไปซื้อมา
นี่จะเป็นมะขาม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะฮะ นี่นะครับมาดูคุณลุงเขา สวัสดีครับคุณลุงอันนี้ขนมอะไรครับนี่
ขนมจากมะพร้าว
ขนมจาก นะครับนี่คือขนมห่อใบจากนะครับขายยังไงครับ
ตอนนี้ไม่จากเราไปตองกล้วย
ใบตองใช่ไหมครับอ๋อใบตองกล้วย
มีใบตองจากค่ะ
อ๋อ
กองละ 20
ใช้ใบตองกล้วยกองละ20 บาท เอาให้ผมกองหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราซื้อ
ใบตองจาก
ขนมใบตองจากนะครับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับที่ประยุกต์ใช้ นะครับ ครูเปิ้ลจะซื้อ20 บาท อันนี้คือข้าวต้มมัด
ครับ
อันนี้เป็นข้าวต้มมัดนะฮะ อันนี้ขายยังไงครับ
ชิ้น5 บาทครับ
ชิ้นละ5 บาทอันนี้ใส่กล้วย
ครับไปกล้วย
อ๋อ โอเค แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ เนี่ยเราได้ใบตองขนมใบตอง นะครับขนมใบตองจากนะครับเดี๋ยวเราไปทานดูนะฮะว่ารสชาติจะ เลิศขนาดไหนนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวหมาก
อันนั้นข้าวหมากค่ะนี่ข้าวต้ม
อันนี้ ข้าวหมากข้าวต้มนะครับ ข้าวหมากครูเปิ้ลกินไม่ได้จะเมา ข้าวหมากขายยังไงครับ
ได้ 5 ห่อ 20ค่ะถ้าเป็นกระปุกกระปุกละ10
5 ห่อ 20
บาท
อ๋อนี่ฮะ5 ห่อ 20โอเคครับ เดี๋ยว เราเดินไปข้างหน้าต่อนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะนำสินค้าที่มีอยู่ภายในครัวเรือนนะครับมา วางขายวางจำหน่ายนะครับเพื่อเสริมรายได้นะครับ นี่จะเป็นน้อยนา เนี่ยฮะ เนี่ยครับน้อยนาสุกกำลังอร่อยเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะฮะข้างหน้า จะเป็นปลาจ่อม อันนี้แก้วมังกร อันนี้จะเป็น อะไรนะกบยัดไส้ นี่นะฮะกบยัดไส้ อันนี้คือกบยัดไส้ ภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
แกบอก
แกมบอบนะครับ ภาษาเขมรคือแกบบอบนะครับแกบบอบแกบแปลว่ากบนะครับบอบก็คือน่าจะแปลว่าห่อนะฮะคือแกบบอบนะครับอันนี้อร่อยเท่าไหร่ครับ
ไม้50 บาท
ไม้ละ50ไอตัวนี้ล่ะคืออะไรครับ
อันหมกปลาซิวค่ะ
หมกปลาซิวเท่าไหร่ครับ
ไม้40 บาท
ไม้40 บาท ปลาซิวล้วนๆเลยเหรอครับ
ค่ะ
งั้นผมเอาอย่างละหนึ่ง โอเคเอาตัว เล็กหนึ่ง ตัวนี้ แค่นั้นเหรอครับ นะนี่ครูเปิ้ลก็จะได้ แกบบอบนะฮะ แกบบอบ นะครับ เป็นแกบบอบหรือว่ากบยัดไส้แล้วก็หมกปลาซิวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมันเผานะฮะมันเผาไข่ปิ้ง ไข่ปิ้ง นะครับข้าวโพดปิ้ง นี่ก็จะเป็นผลสมอนะฮะ ผลสมอ เป็นเห็ดนะครับ เห็ด มันจะเป็นพวกหมากพลูต่างๆนะฮะแล้วก็ลิ้นฟ้า นะครับ ตอนนี้เราเดินมาเกือบสุดตลาดแล้วเกือบสุด นี่นะฮะ ก็จะเจอสินค้า นะฮะอันนี้ก็คือผล อันนี้คือผลอะไรครับ
บักข้อจ้ะ
อ๋อบักข้อ นะครับบักข้อนะฮะเนี่ยรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยว ครับอันนี้น้อยหนาอีกแล้ว ไอ้นี่ล่ะผลอะไรครับนี่
หมักเม่าจ้ะ
หมากเม่านะครับอันนี้คือผลหมากเม่านะครับหมากเม่าไม่เคยกินเหมือนกันฮะ โอเค นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้วยทอดนะฮะ กล้วยทอดมันทอดนะครับ น่ากินมากๆครับทุกคน นี่คือบรรยากาศนะครับในตลาดก็คืออาจจะดู ไม่ค่อยเต็ม นะฮะอาจ จะดูแบบเบาบางหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าสถานการณ์ นะครับแพร่กระจายของไวรัสโคโรนานะครับ ทำให้ทุกอย่างมันดูซบเซาไปหมดนะครับตัวเศรษฐกิจตลาดประชารัฐก็ดูซบเซานิ่งไป ครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาเดินหรอกพอดีว่าครูเปิ้ลก็ติดธุระที่เมืองมาก็เลย ลงแวะนะครับดูแล้วก็ซื้อของ กินนะฮะ ครับ นี่นะฮะภายในตลาด จะเป็นหน่อไม้บวบ นะครับข่า
พอล้างกันมาคนค่ะ
นะฮะ เป็นพ่อค้าแม่ค้า นี่ก็เป็นพุทรา นะครับผักหวาย เสี้ยนหนาม นะครับ
จริงๆกินมันอ้อยเกี่ยวกับมิชิ ยายมูเวตู
คือเดี๋ยวครูเปิ้ลจะซื้อมะขามไปไว้กินนะฮะมะขามนี่เท่าไหร่ฮะ โอเคครับเอาหนึ่ง นะครับ ซื้อมะขามแต่ตัวนี้จะเป็นเสาวรส นะครับเสาวรส กินไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เสาวรส อันนี้ก็จะเป็นผักหนาม นะครับผักหนาม ผักหนามทำอะไรดี ครับ20 บาท 20 บาทครับ เราได้มะขามแล้วนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเอาไปตำใส่น้ำพริกใส่ปลาร้า ครับ จะเป็นเห็ด